เมื่อทำการกำหนดค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับระบบซื้อและเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปทำการคีย์ฐานข้อมูลของผู้จำหน่าย เพื่อใช้ในการเปิดเอกสารระบบซื้อ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูซื้อ เลือกข้อที่ 6 รายละเอียดผู้จำหน่าย จากนั้นคลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar รหัสผู้จำหน่าย โปรแกรมอนุญาตให้ป้อนได้ไม่เกิน 10 ตัวอักษร ได้ทั้งตัวเลข ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ซึ่งวิธีการป้อนรายละเอียดผู้จำหน่ายจะเหมือนกับการป้อนรายละเอียดลูกค้า ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นดิจิตอล จากนั้นคลิกมาในช่องของคำนำหน้าชื่อ สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อเลือกคำนำหน้าชื่อที่โปรแกรมมีการเตรียมไว้ให้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นบริษัท จากนั้นคลิกตกลง ชื่อ ให้ป้อนชื่อกิจการของผู้จำหน่ายรายนั้นๆ โปรแกรมให้ป้อนได้สูงสุดไม่เกิน 60 ตัวอักษร ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทย โปรแกรมจะนับรวมทั้งพยัญชนะและสระด้วย ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นดิจิตอล คลิกถัดมาในช่องของที่อยู่ เป็นการระบุที่อยู่ที่จะใช้พิมพ์ในเอกสารของใบรับสินค้าหรือว่าเอกสารทางด้านระบบซื้อ โปรแกรมให้ป้อนได้สูงสุด 50 ตัวอักษร ได้ 2 บรรทัดด้วยกัน ในที่นี้ขอป้อนตามตัวอย่างเป็น 213 ถนนสีลม บางรัก กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ ให้คลิกมาในช่องของรหัสไปรษณีย์ 10500 จากนั้นคลิกมาในช่องของเบอร์โทรศัพท์ ให้ทำการระบุเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อกับผู้จำหน่ายรายนี้ได้ โดยให้ระบุเป็น 222 3333 ถัดมาชื่อผู้ติดต่อ สามารถกำหนดชื่อผู้ติดต่อที่ใช้ทำการติดต่อกับผู้จำหน่ายรายนี้ได้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นคุณสรไกร ถัดมาหมายเหตุ สามารถคีย์ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้จำหน่ายรายนี้ได้ ซึ่งโปรแกรมอนุญาตให้ป้อนได้สูงสุดไม่เกิน 50 ตัวอักษร ถัดมาเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ในกรณีที่เป็นการซื้อที่อ้างถึงสินค้าบริการ จะมีเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ามีการกำหนดไว้จะถูกนำไปใช้เวลาพิมพ์ใบรับรองการหักหน้าที่จ่าย ในที่นี้ให้ป้อนตามตัวอย่างเป็น 3 101 23 4567 คลิกถัดมาในช่องของประเภทเงินได้ เป็นการกำหนดประเภทเงินได้ที่ต้องการหักหน้าที่จ่ายของผู้จำหน่ายรายนั้นๆ สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง เพื่อเลือกประเภทเงินได้จากฐานข้อมูลที่โปรแกรมกำหนด ซึ่งถ้ามีการกำหนดเอาไว้ โปรแกรมจะนำไปใช้เวลาพิมพ์ใบรับรอง คลิกถัดมาในช่องของอัตราภาษีที่หัก ในกรณีที่มีการหักหน้าที่จ่าย สามารถกำหนดอัตราในการหักไว้ได้ ซึ่งถ้ามีการกำหนดไว้จะถูกนำไปใช้เวลาพิมพ์ใบรับรองหักหน้าที่จ่าย จากนั้นคลิกถัดมาในช่องของหมวดภาษีหักหน้าที่จ่าย สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อทำการเลือกหมวดของภาษีหักหน้าที่จ่าย ว่าเป็นภงด3หรือว่าเป็น53ซึ่งจะมีผลกับการพิมพ์แบบยื่นภงด ถัดมาเป็นเงื่อนไขของการหักภาษี ถ้าเป็นการหักหน้าที่จ่ายให้ระบุเป็น 1 ถ้ากิจการรับผิดชอบภาษีหักหน้าที่จ่ายแทนผู้จำหน่ายทุกครั้งให้คุณระบุเป็น 2 แต่ถ้าเกิดเป็นการรับผิดชอบภาษีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นให้ระบุเป็น 3 จากนั้นคลิกถัดมาในช่องของประเภทผู้จำหน่าย สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อเลือกประเภทผู้จำหน่าย ที่ต้องการ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการพิมพ์รายงานโดยแยกตามประเภทผู้จำหน่ายได้ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็น 00 ผู้จำหน่ายประจำ จากนั้นคลิกตกลง ถัดมาเป็นเลขที่บัญชี เป็นการกำหนดเลขที่บัญชีที่ต้องการให้โปรแกรมนำไปบันทึกบัญชีให้ เวลาเปิดบิลซื้อหรือทำจ่ายชำระหนี้ สามารถคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อทำการกำหนดเลขที่บัญชีจากผังบัญชีที่ต้องการ ถัดมาเป็นการกำหนดประเภทราคา เป็นการกำหนดประเภทราคาตามใบกำกับภาษีที่ได้รับจากทางผู้จำหน่าย สามารถคลิกที่สามเหลี่ยมด้านหลัง โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทราคาด้วยกัน 0 เป็นการกำหนดการซื้อที่ได้รับการยกเว้นภาษี หรือเป็นการซื้อที่ไม่มีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง 1 หมายถึงราคาที่ได้รับจากทางผู้จำหน่าย เป็นราคาที่บวกแวตเรียบร้อยแล้ว และ 2 คือเป็นราคาที่ยังไม่รวมแวต ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นประเภทราคาที่ 2 คือแยกแวต ถัดมาภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นการใส่อัตราภาษีที่ได้รับจากทางผู้จำหน่าย ซึ่งถ้าเกิดเป็นอัตราปัจจุบันจะอยู่ที่ 7% แต่ถ้าเกิดเป็นการซื้อที่ได้รับการยกเว้นภาษีสามารถกำหนดเป็น0ได้ ถัดมาเป็นขนส่งโดย เป็นการกำหนดเงื่อนไขในการขนส่งสินค้า สามารถคลิกในแว่นขยายด้านหลังเพื่อทำการเลือกวิธีการขนส่งจากฐานข้อมูลที่โปรแกรมเตรียมให้ ในที่นี้ขอกำหนดเป็น 01 ถัดมาเป็นเครดิต หมายถึงถ้าเกิดเรามีการซื้อสินค้ากับผู้จำหน่ายรายนี้ และได้รับเครดิตตลอด สามารถกำหนดจำนวนวันเครดิตตายตัวได้ ซึ่งโปรแกรมจะนำไปใช้เวลาที่เปิดบิลซื้อ ขอกำหนดเป็น 30 วัน คลิกถัดมาในช่องของเงื่อนไขการชำระเงิน ถ้าการจ่ายชำระหนี้ ทางผู้จำหน่ายมีการกำหนดเงื่อนไขพิเศษ สามารถป้อนเงื่อนไขการจ่ายชำระหนี้เข้าไปได้ หรือปล่อยเป็นแบงค์ว่าง คลิกถัดมาในช่องส่วนลด ในการซื้อถ้าได้รับส่วนลดจากผู้จำหน่ายรายนี้ทุกครั้ง สามารถกำหนดส่วนลดไว้ได้ ซึ่งจะถูกนำไปใช้เวลาเปิดบิลซื้อ ถ้าเป็นส่วนลดจำนวนเงินสามารถป้อนได้ปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนลดเปอร์เซ็นต์ ป้อนเป็น 2 บวก จากนั้นคลิกถัดมาในช่องของวงเงินอนุมัติ โปรแกรมจะแปลงเครื่องหมายบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เองอัตโนมัติ วงเงินอนุมัติในกรณีที่กิจการได้รับเครดิตจากทางผู้จำหน่าย โดยทางผู้จำหน่ายมีการกำหนดวงเงินเครดิตไว้ให้ สามารถป้อนวงเงินที่ได้รับเข้าไปในช่องนี้ เพื่อใช้ทำการตรวจสอบเกี่ยวกับการซื้อเกินวงเงิน เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบนเพื่อทำการเซฟข้อมูล จากนั้นคลิกตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกรหัสผู้จำหน่ายที่ชื่อว่าดิจิตอลให้ และอยู่ในสถานะพร้อม ให้เพิ่มรหัสผู้จำหน่ายรายถัดไป เมื่อไม่ต้องการเพิ่มต่อแล้วให้คลิกที่ปุ่มยกเลิกการเพิ่มข้อมูล ในหน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่ายจะมีส่วนประกอบทั้งหมด 5 หน้าด้วยกัน โดยเริ่มจากตารางสะสมยอดเงินงวดที่1ถึง12 และตารางสะสมยอดเงินงวดที่ 13ถึง24 ทั้งสองช่องนี้เป็นการแสดงรายละเอียดรายการเคลื่อนไหวของผู้จำหน่ายรายนี้ โดยแบ่งเป็นยอดของการซื้อสด ซื้อเชื่อ เพิ่มหนี้ ลดหนี้ และจ่ายชำระหนี้ โดยแบ่งเป็น 24 งวดด้วยกัน หน้าถัดมารายการเช็คจ่ายที่ยังไม่ผ่านบัญชี หมายถึงเช็คที่กิจการทำการจ่ายชำระหนี้ค่าสินค้า หรือค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำการผ่านเช็ค ซึ่งจะแสดงรายละเอียดโดยแบ่งเป็นวันที่หน้าเช็ค เลขที่เช็ค เช็คของธนาคาร จำนวนเงิน และยอดคงเหลือ สามารถคลิกดูรายละเอียดจากหน้าจอนี้ได้ ถ้าไม่ต้องการพิมพ์เป็นลักษณะของรายงานออกมา หน้าสุดท้ายรายการบิลที่ค้างชำระ หมายถึงเอกสารซื้อเงินเชื่อที่ยังไม่ได้ทำการจ่ายชำระหนี้ จะแสดงรายละเอียดของเลขที่ใบรับ วันที่ครบกำหนด วันที่ในหน้าใบรับ เลขที่บิลที่ได้รับจากทางผู้จำหน่าย และจำนวนเงิน คุณสามารถดูรายละเอียดจากหน้าจอดังกล่าวได้ โดยไม่ต้องพิมพ์รายงานออกมา ซึ่งรายละเอียดลูกค้าก็จะมีการแบ่งหน้าจอเป็นลักษณะเดียวกัน โดยจะมีรายการของเช็ครับที่ยังไม่ผ่านบัญชี มีรายการของเช็คคืน และรายการของบิลที่ค้างชำระ เมื่อทำการกำหนดค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกกากบาทที่มุมขวามือด้านบน เพื่อทำการปิดหน้าจอของรายละเอียดผู้จำหน่าย